สวัสดีครับ พบกับเรา How to 3 นาที แง่คิดจากหนังสือ บางทีเราก็คิดเยอะเกินไป บางครั้งก็เคร่งเครียดกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ วันนี้อยากชวนเธอพักใจด้วยแนวคิดจากหนังสือ คิดแล้วไม่เครียดของ Harv Eker หนังสือเล่มบางๆ ที่เบาแต่พลังใจไม่เบาเลย ไอเดียที่ 1 ความเครียดมาจากการต่อต้านความเป็นจริง หลายคนคิดว่า ถ้าฉันไม่เครียด ฉันคงไม่รับผิดชอบ แต่นั่นไม่จริงเลย เพราะความเครียดมักไม่ได้ช่วยอะไร มันเกิดจากการอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจ แต่โลกไม่เคยตามใจใครเสมอ เมื่อยอมรับความจริงได้ ความเครียดก็เบาลง ไอเดียที่ 2 เลือกมองโอกาสแทนปัญหา ทุกสถานการณ์มีทั้งด้านลบและด้านบวก Harv Eker บอกไว้ว่า เมื่อเจอวิกฤต ลองถามตัวเองว่า โอกาสซ่อนอยู่ตรงไหน แค่เปลี่ยนคำถามจากทำไมต้องเกิดกับฉัน เป็นฉันเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องนี้ แค่นี้ใจก็เปลี่ยน ไอเดียที่ 3 สร้างความมั่นคงจากภายใน คนจำนวนมากรอให้มีเงินก่อนแล้วค่อยรู้สึกปลอดภัย แต่ Harv Eker บอกว่า ความมั่นคงที่แท้จริงเริ่มจากใจเรา เมื่อใจสงบ โลกก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ในหนังสือแอบบอก ต่อให้โลกโกลาหล แต่ถ้าในใจนิ่งพอเราก็อยู่ได้ ไอเดียที่ 4 เงินกับความสงบใจอยู่ด้วยกันได้ บางคนกลัวว่าจะกลายเป็นคนเย็นชา หรือไม่ทะเยอทะยาน ถ้าไม่เครียดเรื่องงานหรือเงิน แต่จริงๆ แล้ว Harv Eker พิสูจน์ว่า คุณสามารถประสบความสำเร็จและยังสงบใจได้ในเวลาเดียวกัน เคล็ดลับคือลงมือทำจากความสุขไม่ใช่ความกลัว คิดเยอะไม่ผิด แต่คิดแล้วทุกข์ไม่จำเป็นเลย หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เลิกคิด แต่มันสอนให้คิดแบบไม่เป็นพิษกับใจเราเอง ทุกครั้งที่ใจเริ่มตึง ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังต่อต้านความจริงอยู่หรือเปล่า ฉันยังมองเห็นโอกาสในปัญหานี้ไหม ฉันเลือกความสงบใจมากกว่าแค่ความสำเร็จภายนอกไหม แล้ววันหนึ่ง เธออาจจะรู้ว่า ชีวิตที่ไม่เครียดมันสร้างได้จริงๆ ด้วยการคิดแบบที่ใช่